เมื่อปลายปีที่แล้วคุณแม่ไม่สบายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็เอ่อคุณแม่น่าจะมีเรื่องของความเครียดเรื่องเรื่องเรื่องของธุรกิจด้วยครับคุณแม่น่าจะเครียดเรื่องธุรกิจด้วยครับแล้วก็มีมีปัญหาเรื่องโรคการเหมือนกับนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่าแม่ต้องดูแลธุรกิจหลายๆอย่างนะครับที่บ้านผมก็มีธุรกิจอ่ามีทั้งแก๊สมีทั้งอ่าห้องแถวห้องเช่าอะไรเงี้ยมีหลายอย่างครับแล้วพอดีแม่ก็ต้องแบบดูแลดูแลอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่สาวผมไปอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยครับพี่สาวกับน้องชายไปเมืองนอกก็เลยเกิด เกิดอาการแบบเหมือนนอนไม่หลับนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้ให้ป่วยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าเราก็ได้ให้แม่ไปไปอ่าทำ sleep test ครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่าก็ต้องใส่อ่าเวลานอนครับก็จะมีเครื่องช่วยหายใจมีเครื่องช่วยที่จะเป็นท่อนอนที่จะทำให้ให้อาการหายใจดีขึ้นหรือว่าการอ่าเหมือนเหมือนโรคที่ทุกคนเป็นอยู่ตอนนี้ครับเอ่อเขาเรียกว่า อ่าหยุดหยุดหายใจในเวลานอนอย่างเงี้ยครับแม่ผมเป็นครับครับก็ก็มีการรักษาอยู่แล้วก็มีการซื้อเครื่องซื้ออะไรมาครับผมตอนนี้ก็ก็ดีขึ้นแล้วครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับครับ
แต่ว่าที่บ้านคุณพ่อก็ไม่สบายด้วย
อ่าใช่ครับคุณพ่อก็ไม่สบายแต่ตอนนี้ดีใจมากๆครับเพราะว่าคุณพ่อเปลี่ยนตัวเองผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าคุณพ่ออ่ากลับหันกลับมาดูแลตัวเองตอนนี้ที่บ้านมีเครื่องวิ่งมีฟิตเนสอะไรเงี้ยครับคุณพ่อก็ก็ก็ออกกำลังกายอ่าแล้วก็มีการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับเพราะแต่ก่อนคุณพ่อก็จะเป็นแบบผู้ชายที่แบบ ลุยๆไม่ดูแลตัวเองไม่อะไรเลยวิตามินก็ไม่กินอะไรเงี้ยครับตอนนี้คุณพ่อก็ ก็หันกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่าเราก็เราก็รักเขาเนาะเราก็บอกเขาว่า ว่าเป็นห่วงนะอะไรเงี้ยครับแล้วพ่อก็ได้เปลี่ยนตัวเองผมก็รู้สึกว่าเอ้ยวันเนี้ยพ่อเปลี่ยนตัวเองให้ให้ลูกๆได้เห็นแล้วผมก็แบบเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็พ่อก็มีอาการที่ที่ดีขึ้นเพราะช่วงนั้นพ่อป่วยแบบป่วยมากครับเพราะว่ามันเป็นเส้นบางๆครับว่า ที่ที่สิ่งที่พ่อเป็นถ้าเกิดมันเกิดลุกลามขึ้นเนี่ยมันก็จะถึงชีวิตได้ครับครับ
ปกติแล้วพาคุณพ่อคุณแม่ไป check up ร่างกายทุกปีทุกปีไหมคะ
ก็ทุกปีครับทุกปีครับเพราะว่าที่บ้านก็จะผมก็จะเป็นห่วงเขาเนี่ยแหละแต่เขาก็จะเป็นห่วงผมกลับมาเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างเป็นห่วงซึ่งกันและกันตลอดเงี้ยครับเราก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ไป check up ทุกปีทุกปีครับก็มีการแบบว่าตรวจประจำปีตรวจนั่นตรวจนี่อย่างเงี้ยครับเราก็ถึงได้ได้อ่าพอเรารู้ก่อนเราก็เราก็จึงอ่ามีการแก้ไขมีการที่จะไปอ่าดูแลในส่วนนั้นๆอย่างเงี้ยครับเพราะผมก็รู้สึกว่า อ่าพอพอเรารู้แล้วเราก็ดูดูแลได้เร็วมันก็จะทำให้โรคหรืออาการที่เป็นหายเร็วนะครับผมก็อยากอยากที่จะ ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับเนาะ ไม่ไม่ใช่แค่ครอบครัวผมนะครับอยากให้ทุกๆคนเนี่ยตอนนี้เพราะว่าโรคระบาดก็เยอะด้วยอะไรด้วยก็ต้องดูแลตัวเองนะครับตรวจประจำปีช่วยได้เยอะนะครับครับ
แล้วธุรกิจเราเนาะมันโควิดกระทบไหมคะแบบแกส
สำหรับตัวผมต้องบอกว่ากระทบนะกระทบนะครับเพราะว่าอย่างเนี้ยผมถ่ายละคร สองเรื่องแล้วก็มีซีรีส์อีกสองเรื่อง ก็ก็มันก็ช่วงช่วงช่วงที่ที่ถ่ายไม่ได้ก็กระทบครับก็กลายเป็นเหมือนคนว่างงานไปไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็เข้าใจนะครับเข้าใจว่าทุกคนก็ก็ก็ประสบปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราก็ตัวเองก็ดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ฉีดวัคซีน สามเข็มแล้วนี่ก็จะเข้าเข็มที่สี่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็เนาะก็มีได้ได้แค่นี้จริงๆครับว่าดูแลตัวเองไปเรื่อยแล้วแล้วก็หวังว่าอ่าโรคโควิดมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับให้เป็นให้เป็นเหมือนไข้หวัดทั่วไปผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับอยากให้อยากให้ อยากให้มันดีขึ้นนะครับ
มี plan มันกระทบบ้างไหมคะเพราะว่าแบบอาจจะขยายต่อยอดอะไรเงี้ยแล้วต้องเบรกไว้ก่อน
กระทบยอดอะไรอย่างงี้
เอ่ออยากทำงานมากเนาะจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้มันก็มีโอไมครอนนะครับตัวใหม่ที่ที่ที่ระบาดค่อนข้างง่ายอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ ก็มองว่า เอ่อตัวเราเองอ่ะถ้าถ้ามีการพักหรือหยุดไปครับตัวเราเองเราอยู่ได้นะแต่เราเห็นใจหลายๆคนนะครับทีมงานเบื้องหลังหลายๆคนที่ที่มาบ่นมาคุยให้เราฟังเนี่ยว่าถ้าหยุดอีกรอบนึงหรือว่ามีการล็อกดาวน์มีการอะไรเงี้ยอีกรอบนึงเขาก็ไม่ไหวแล้วนะเขาแบบไม่ไม่เหลือแล้วครับที่จะเออมันมันมันก็คือเหมือนกับว่าอยากให้ โอเคแหละติดก็อาจจะต้องมีการรักษาเนาะมีการรักษากันไปแต่ว่าอะไรที่ที่พอทำได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากทำงานนะครับทุกคนเพราะว่าในกองถ่ายก็ทุกคนก็มีมีความระมัดระวังกันอยู่แล้วมีการตรวจตลอดมีการเว้นระยะห่างตลอดครับมันก็มีการการปรับตัวในการทำงานนะครับเพราะว่าทุกคนทุกคนก็อยากจะทำงานเนาะทุกคนก็อยากที่จะมีรายได้ครับมันมันก็มีการปรับตัวครับ
อย่างเรื่องพระข้างหลังเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ๋อ
อันที่ปล่อยปล่อยต้องตัดใจปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอันนั้นก็เรียกว่า ปล่อยไปเพื่อที่จะไปหาใหม่
อ๋อ
<laughs> อารมณ์ตอนนี้เช่ามากกว่าเดิมเลยครับใช่ครับก็ก็ก็กลายเป็นว่า ผมก็เอาเวลาเวลาที่ที่ที่มีเนี่ยก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับก็ไปเช่าเพิ่มเติมเหมือน เหมือนเราก็ ไม่รู้ว่าเราไปชอบจากเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเราก็มองว่าเออมันเป็นการที่เราศรัทธาด้วยแล้วเราก็ได้สะสมด้วยผมก็รู้สึกชอบอะครับชอบก็ก็ตอนนี้ก็ มันก็เยอะ
ตอนนี้ดูเยอะกว่าเยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าเดิมอีกครับตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยลงครับก็เยอะกว่าเดิมครับเพราะเรา
แต่ไม่ได้ใช่ว่าเอามาเสริมดวงหรืออะไรให้รุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แบบ
สายมูไหมคะหรือว่ายังไง
เป็นสาย
ไม่ครับไม่เกี่ยวเลยครับเพราะเราเราก็รู้สึกว่า บางบางรุ่นบางรุ่นเราได้ช่วยทำบุญด้วยอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างอ่าล่าสุดอย่างหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อรวยที่เขาท่านจะไปสร้างองค์ใหญ่ครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกเงี้ย ถ้าเราได้เช่าเหรียญเหรียญทองผมก็เช่าเหรียญทองเก็บไว้แล้วก็เช่าเช่ารุ่นแบบรวยพันล้านนะครับผมก็เช่าเก็บไว้ทั้งทั้งเซตเลยครบเซตเลยเหมือนกับว่าเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยแหละร่วมสร้างหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่เพราะว่าโอกาสนานทีปีหนก็คงไม่มีใครสร้างแบบนี้ครับและเป็นของเป็นวาระดีของมูลนิธิด้วยผมก็เก็บไว้อย่างหลวงพ่อสุด วัดกาหลงวัดบ้านเกิดอย่างเงี้ยครับก็จะสร้าง หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่เนี่ยครับที่ใกล้ถึงนี้ผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปร่วมบุญกับกับท่านอีกก็คือร่วมบุญหลายวัดมากครับผมก็ร่วมบุญอย่างวัดจุฬามณีอย่างเงี้ย ก็มีท้าวเวสมีอะไรเงี้ยผมก็ไปร่วมบุญนะครับเราก็ถือว่าเงินปัจจัยของเราเราได้ร่วมบุญไปแต่เราได้รับวัตถุมงคลมาเก็บไว้เป็นที่พึ่งทางจิตใจมากกว่าครับผมในในยามนี้นะผมรู้สึกว่าก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละที่เป็นที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหนครับ
มีองค์ไหนที่แบบแพงๆบ้างไหมคะแบบเช่า
ก็องค์ทองคำครับ ล่าสุดก็มีองค์ทองคำมีหลายองค์อยู่เหมือนกัน
ประมาณ
ก็ประมาณเจ็ดหมื่นองค์ละเจ็ดหมื่น องค์ละเจ็ดหมื่นแต่ว่าพอเช่ามาหกเจ็ดหมื่นเนี่ยครับ ก็เขาก็เล่นหากันเป็นเกือบแสนแล้วเงี้ยมันก็ถือว่า มันไวมากนะครับสำหรับสำหรับตรงนี้เพราะว่าพอคนที่เช่าไม่ทันเนี่ยเขาก็จะมาหามาขอเช่าต่อยิ่งเลขสวยเลขตองเนี่ยมันกลายเป็นมีราคาครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะปล่อยที่จะขายแต่เราก็เช่าเพื่อที่จะเก็บไว้เหมือนแบบมันเป็นความสุขอะครับพอเราได้มองได้ได้ได้เอาไปเลี่ยมผมจีวรไปเลี่ยมทองเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบเออมีความสุขแล้วบางทีเราก็เอามาใส่บ้างในในบางวาระอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเออเราเราศรัทธาเราเคารพเรามันก็ทำให้เรา เราแบบ เอ่อใช้ชีวิตในทุกๆวันแบบโอเคครับครับ
ถามถามเรื่องหัวใจบ้างเรามีแฟนไหมคะถามตรงๆถามตรง
ครับ ก็ผมเรื่อยๆอยู่แล้วครับชีวิตเรื่อยๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้อะไรกับตรงนี้นะครับแต่ว่ามีเข้ามาครับถามว่ามีคนคุยไหมก็มีอยู่อยู่เรื่อยๆครับมีคุย
ๆมีคนคุย
สักพักแล้วก็ห่างเหินกันไป แล้วก็คุยมา <laughs> อยู่อย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็นกลายเป็นว่าไม่ไม่ได้คือด้วยตัวผมเองมากกว่ามั้งที่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องความรักอย่างนั้นเพราะว่าผมมองว่าผมยังไม่อยากแต่งงานผมยังสนุกกับกับงานที่ทำมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมอาจจะจะเราก็ไม่ได้โทษใครเนาะเราก็อาจจะโทษตัวเองแล้วกันว่าเราอาจจะยังไม่ได้จริงจังเรื่องความรักมากมากขนาดนั้นเราเรามองว่าเรายังสนุกกับงานอย่างเงี้ยครับก็ได้ทำงานใหม่ที่หลากหลายเพราะว่าอย่างอย่างช่วงนี้ละครที่ที่ปีนี้ถ้าถ้าจะ on air นะครับอ่าก็ก็จะมีละครที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วผมก็เล่นหลากหลายช่อง ก็อยากให้ทุกคนติดตามอย่างเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ได้รับโอกาสที่ดีที่เป็นเป็นอารมณ์เหมือนแบบคนไม่เคยเห็นไนกี้เล่นซีรีส์วาย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่แล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะมีความรักแบบเล่นกันอยู่สามคนอ่ะ มีพี่แหม่มมีผมมีน้องปอนอยู่อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีไฟในการทำงานในทุกๆปีอย่างปีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองมี มีแม้แม้จะกระทบเรื่องโควิดบ้างแม้จะแม้จะแบบรู้สึกนอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยว่าอยากทำงานอ่ะแต่ก็รู้สึกว่าเออตัวเองแบบได้ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆเงี้ยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่แบบ เพื่อนพี่น้องนักแสดงนะที่ติดโควิดก็อยากให้เขาหายครับอยากให้เขา
แต่สถานะตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ่าเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าตอนนี้โสดไหมคะ
เอาโสดครับโสดโสดโสดเดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะหลังจากเล่นเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะไปคบผู้ชายแล้วอาจจะ
แต่มีคนคุย
ไม่จะถามถึงว่า
เปลี่ยนมุมมองใหม่มิติใหม่
ที่คุยผู้หญิงหรือผู้ชาย
<laughs> ที่คุยมาทั้งหมดเป็นผู้หญิงครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะเอ้ย เอ๊ะหรือว่าวะ <laughs> เออหรือว่าลองเปิดใจดูไหมอะไรเงี้ยล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่น
ตอนนี้สถานะคือโสดแต่มีคนคุยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับมีครับผม
ไม่ยอมนะ ไม่ยอม
<laughs> ครับก็คุยครับคุยเรื่อยๆให้กระชุ่มกระชวยหัวใจครับ
สาวนอกวงกา
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนอกวงการซะเยอะครับครับ ใช่ครับจะได้ไม่ต้องมารู้เรื่องของเราเยอะครับ ล้อเล่นโอ้โหเดี๋ยวเขาดูกันหมดแล้วเนี่ย ครับก็มันมันก็อย่างเงี้ยครับก็มันก็ต้องมีบ้างครับเราเป็นผู้ชายแล้วก็อยากที่จะแบบมีคุยบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องความรักก็อย่างที่ผมบอกว่าบางทีคนที่ที่คุยกับเราอาจจะต้อง มันเป็นคำที่สั้นๆที่พูดบ่อยๆแต่มันก็จริงนะมันก็ต้องเข้าใจครับเข้าใจจริงๆเพราะว่าอย่างเราทำงานไม่เป็นเวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจกันนะครับ
แต่คนคุยเขาก็เข้าใจเราเนาะว่าเอ้ยยังไม่ได้รีบ
ก็เข้าใจในช่วงบางเวลาครับ <laughs> ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งแล้วบางทีอาจจะไม่เข้าใจก็เป็นไปได้เราก็เข้าใจครับเข้าใจผู้หญิงแหละด้วยสไตล์อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าคนที่เข้ามาปุ๊บพอเขาเริ่มรู้ว่าเอ๊ะเราไม่ได้มองถึงอนาคตของการแต่งงานเขาก็เลยแบบโบกมือแบบ bye bye ลาเรา
อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากจะแต่งงานแต่เราก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเพราะเราก็แบบยังไม่พร้อมตรงนี้นะอะไรเงี้ยยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานเพราะเรายังสนุกกับงานที่ทำอยู่ ครับผม
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก่อนนะ